เออ
บุญนะครับเรียนเชิญนะครับ
ส่งคืนเอา ขอบคุณครับ
ภาพ
ครับ
โอ้
ไกล
พอดีที่จงได้แล้วบัดนี้ สิว่าเดี๋ยวเอานี่คืนสิว่าเอานี่คืนใส่เอากองอีกสิหรือวะเนี่ยเอาไว้นี่เดี๋ยวเอาได้ครับได้ได้ได้ครับเออ
เข้ามาเล่นงาน
โอ้ขอบคุณพอลี่
แมนครับ
พอลี่ไผ่งามครับเนี่ย
คงบอกกันมาครับปูสารแล้ว
เออพ่อพ่อหนูรีบไปต่อเถอะเนอะ
บริเวณด้านใน
เออให้ไปต่อ
วิหารหลวงปู่
เออให้ไปต่อเอ้าพวกเราถึงเสร็จแล้ว
ก็มีลูกหลาน นะครับมากราบมาไหว้
เออผมเสียเอาไปนี่ละ
กราบขอพร นะครับซึ่งไม่ว่าจะเดินทางไปปลอดภัย แล้วก็เดินทางไปไหนก็สวัสดิภาพตลอดเส้นทาง แล้วก็ จะทำงานอาจจะทำมาค้าขาย หรือว่าจะประกอบกิจการอาชีพใดก็แล้วแต่
วันนี้เล่นที่ไหนครับท่านรองวราพรเยื้องปั้น
ก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง นะครับ
วันนี้มีไลฟ์สดนะครับทองอินเขา
เป็นสิริมงคลให้กับทุกสถาน มาจากบ้านดอน
แม่ค้าซื้อไปไถบุญหลายเรื่องมองเงินมากแม่
จากบ้านดอนก็มี
ลาจากซื้อยุทธวรา ไม่ได้เอาเงินมานำ ที่เรนรักพาไป
โอ้ใจ ครับพี่น้องครับ บริเวณ วิหารหลวงปู่นะครับก็ยังรอรับ สายทาน ท่านใดที่ยังไม่ร่วมบริจาค
เสร็จหนึ่งเลยเดี๋ยว โอ้ครบเสร็จมันเอ่อถ่ายทางกัน
ยังไม่ มากราบนมัสการหลวงปู่นะครับ
ออนไลน์ทั้ง เออ
ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
ครับพี่น้องครับ เอ่อพอลี่ไผ่งาม
เรียนเชิญ
สวัสดีจ้าท่านรองสวัสดีครับ
เออ
อัมภัยนะครับอยากเห็นทีมพระเอกนางเอก
เมื่อกี้พอพอลี่ไผ่งามเนี่ยพ่อหนูลี่คนทำ
เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูอยู่นะครับไปรำถวายอ่ะ
ได้หม้อต้มไฟฟ้าอเนกประสงค์แต่ท่านไม่เอาไป ดูซิว่าพี่น้องบ้านเฮาสิได้จกไปได้วะ
นี้นะครับ เพราะนั้น
เออ
ก็ขอ
เรียนเชิญนะครับ
เคลียร์บริเวณนะครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้
ไอ เอ่ออันไหนตัดแล้วครับอัน
เพื่อ
ตามอยู่ตลอด
ว่า
เอฟ ซีท่านรองแม่ไฟกำนันขอบคุณครับ
ห้องน้ำห้องสุขาที่ไหนอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง อาคาร
พี่น้องให้ให้เบิ้งให้เบิ้งบรรยากาศรอบๆงานนะครับ
นะครับ อยู่ด้านหลังอาคารบริเวณหลังวิหารนี้
ครับผมยางเลย
นะครับพี่น้องครับแก้ครับ
วัดนั่นเยอะครับ
พี่น้อง จันทวาสนานั่นน่ะ พนมแต้ เอา นะครับเรียนเชิญครับพี่น้องครับเรียนเชิญ
รัชนีกร
ที่ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ก็จะได้มา ทำการ รำเพื่อถวายให้กับหลวงปู่
สวัสดีนะครับท่านรอง โยรีบทพรมสวัสดีครับท่านรอง อรุณีบ้านเด้อขอบคุณครับสติ๊กเกอร์รูปหัวใจก้อยรัตนวงศ์รักน้องอาย
ช่างชิดนะครับ มันกับคุณงานนี้ว่าจะทำไม ขายมาโอ้ทุกปีแล้วน่ะ โอ้ต้องต้องคิดนะต้องเป็นลูกค้าเขา
อ่าครับเชิญครับพี่น้องครับ
คนเขาตลอด
เออ
ครับอารมณ์ดีมากเด้อ
เออซาซาเนี่ยก็ขออภัยเด้อ
ขอบคุณครับผม
ครับพี่น้องที่ กำลังรอชมนะครับทีมงานหมอลำเสียงวิหค
เอาไว้อยู่เนี่ย
ชมฟรีครับผมวันนี้ชม
ด้านในเรามีกิจกรรมหลายอย่าง
เออ
ฟรี
จะ
รับประกันได้ว่าเครื่องตัดหญ้ามีอยู่ในไหครับ
อารมณ์ดีมากเด้อขอบคุณครับ
เช่าบูชาเหรียญวัตถุมงคล
อ่ารางวัลมีอยู่ในไหจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งโชว์
ที่เป็น
เอ่อรับประกันได้เลยอ่าให้พี่น้องเผื่อวันเราจะมือแม่นๆครับ
นะครับเพื่อที่จะนำไปกราบไปไหว้
จับไปใช้เลย
ดาวเรือง
เอาไปใส่เนี่ย
ชมฟรีนะ
นะครับเป็นสิริ
อ่าเอาเอาไปใส่
ครับแมนครับ ครับมัน
จับให้ได้ครับจับให้ได้
วันนี้วันนี้งานฟรีนะครับ
ทางไปไหนมาไหน
อ่ายี่สิบบาทก็ได้ของไปใช้อ่าโอ้อันนี้ ได้ผ้าห่ม
ครับผม
อืมพี่น้องวันนั้นผ้าห่มมันเนี่ยเออผ้าห่มผ้าห่มพี่น้องวันไหนนะครับเนี่ย
ท่านที่ มาเที่ยวชมในงานนะครับ
โอ้ปะดนคองโอ้ปะดนคองในผ้าห่ม
ก็ขอให้
น้อยติด
โอ้
คนหลายผักสุดยอดจ้าขอบคุณครับ
เอ่อมุติไก
เพื่อที่จะให้ทางเดินชีวิต
นำมาให้กับพี่น้องวันนะครับ
นะครับ
อืมก็ใจอยู่ตรงนี้ครับ
อำไพ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณไปอย่าง
เดี๋ยวปิดเทอมลูกๆ